สวัสดีตอนในสายครับผมเมื่อวานตอนเย็นผมตัดไม้ไผ่มาได้ยี่สิบห้าท่อนนะครับผม เช้านี้ผมก็ไปซื้อเหล็กข้ออ้อยมาขนาดครึ่งนิ้วหนึ่งส่วนสี่ นะมาตัดเชื่อมเป็นรูปตัว Y นะฮะ ยี่สิบห้าอันนะฮะเป็นรูปตัว Y นะครับผม ทำไมต้องเป็นรูปตัว Y นะฮะเพราะว่า ผมอ่า ผมเอาไม้ไผ่นะแล้วเอาเลื่อยตัดให้ตรงแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมเอา ตั้งเข้าไปแล้วค้อนตอกนะฮะ ตอกตอก ก็คือตอกตรงแกนที่มันมันตรงนะครับผม แล้วผมก็จะได้อ่า นะฮะ ตะขอค้ำนะเป็นรูปตัว Y นะฮะต่อไปผมก็เอากระสอบ ใส่เข้าไปเพื่ออ่าลดแรง แรงเสียดสี นะเวลาลมโยกแล้วก็เอาไปค้ำต้น กระท้อนนะฮะกระท้อนต้นนี้เป็นต้นเล็กห่อไว้แล้วนะดกมากต้นนี้ต้นน้อยๆนะเป็นลูกสัก น่าจะสองร้อยกว่าลูก นะครับผม แล้วก็ ค้ำ เวลาค้ำเนี่ยเอา เอาท้าย นะฮะ นะเอาท้ายห่างออกจากต้นนะฮะค้ำให้เป็นรูปรูปพีระมิดนะต้นเอ็นมาทางซ้าย แล้วก็ค้ำไปทางขวา นะค้ำเสร็จแล้วโดยมีกระสอบรองรับแรงกระแทกไว้นะครับผมนะ ถ้าจะให้สูงก็ นั้นค้ำไปอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำไม้ค้ำยี่สิบห้าอันเช้านี้นะค้ำไว้ก่อน กระท้อนห่อยังไม่เสร็จแต่ว่าเมื่อวานกิ่งหัก กิ่งใหญ่เลย <laughs> วันนี้ก็เลยค้ำก่อนแล้วก็ห่อต่อ <laughs> นะ นะ เเป็นช่างเทคนิคง่ายๆใน บ้านก็ลงมือทำเองนะความสุขที่ได้ทำครับผมสวัสดีครับ